สวัสดีครับ วันนี้ก็มากินน้ำห้วยสังเขียบเหมือนเดิมครับ มาลุยกัน ว่าจะเป็นยังไง วันนี้ลมแรงครับ เอา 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 มาดูแม่บ้าน ผลงานจะเป็นยังไง เอาขึ้นได้ไหม โอ้ย ของกันแซ่สะ ของกันครับ ของกระปดออกทนตัวเนาะ ปลาขาวตัวอ้วนๆ ครับ เนี่ย ปลาขาวกระบอกตัวอ้วนๆ ครับ ลมแรงครับวันนี้ ในคลิปมีแต่เสียงลม เสียงคนบ่มี เลยอัดเอานะครับ เก็บปลาครับ หนึ่งแต้ม
อ๋อ อ๋อ มัน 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 ตุ๊ด
มันถืกปากอยู่นี่ โอ้ เธอน่ะ
มันไปใส่นี่
ปากมัน
ปลาขาด
ปากอันนี้
ปลาขาด วัดแห้งโพด เดี๋ยวว่าเบรกแน่น ปลาเบรกแน่นโพด ปากปลาขาดมานำเลย กลับไปก่อนนะ สอนนำกันนะ เท่าไหร่ นี่วะ
นี่ละ
บินไปบินมาลม พัดไปทางที่ประเทศนี้
ผลงานวันนี้ครับ มาดูผลงานวันนี้ เป็นยังไงกัน ครับ ได้ประมาณนี้ครับ นี่ใส่ถังแล้ว ไม่ ปลาขาวกระบอกล้วนๆครับ